สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราไป บึงสีไฟจังหวัดพิจิตรกันนะครับ
อันนี้ก็จะเป็น vlog หนึ่งวันนะ ไปเที่ยวนะครับ
ไปเที่ยวกันนะครับ ตอนนี้
หลังกระบะรถกันทุกคน
หลังกระบะ
แต่เทนอยู่ข้างในรถครับ
เดี๋ยว
เพราะว่า
เพราะว่าเทนจะไปลำกลัวดำนะครับ
เพราะว่าคนข้างหน้าเราเยอะนะครับ ตอนนี้มันเยอะมาก
ประมาณกี่คน
เออเท่าไหร่วะ จำไม่ค่อยได้นะทุกคน
ตอนนี้ก็อีกประมาณ
ประมาณห้าคนครับข้างในรถ
ใช่น่าจะประมาณห้าคนนะ
ประมาณกี่โลถึงจะถึงพิจิตรวะ
เอ่อ
ประมาณ
ยี่สิบโล
โอ้โห
ไม่ใช่เกินประมาณ
พูดพอดี
สี่สิบห้าสิบโลนะใกล้ถึงนะ
เออคิดว่า ประมาณห้าหกโลอ่ะ
ไม่ใช่มันใกล้เกิน
อ่าประมาณ เออ
ห้าสิบโล
เออน่าจะห้าสิบโลได้
เออประมาณนั้นเลยนะ โอเคเอแล้วก็เดี๋ยวไปกันต่อนะ
แต่เราจะไป
ไปต่อนะครับ
แวะ อะไรก่อนเราก็จะถ่าย
เอ้ยเราไปแวะโลตัสกันนะครับตอนนี้
เออ
ยังไม่ถึงเลย
ยังไม่รู้เลยไปไหน
ได้นะครับทุกคน
เดี๋ยวดูก่อน ตอนนี้ก็ชิวๆไปก่อน
อาจจะแวะใกล้ๆบึงสีไฟก็ได้
เดี๋ยวตัดไปที่ถึงโลตัสเลยนะครับ
เออไป
Yes sir
สวัสดีครับวันนี้ก็ ที่แมคโครนะครับ
ต่อที่
ที่บึงสีไฟนะครับผม
โอเคไปไปกันต่อ
ไปต่อ
ตอนนี้เราก็ทำอะไร
อันนี้เราออกมาจากแมคโครแล้วนะครับเราจะไปบึงสีไฟไปขี่จักรยานนะครับตอนนี้
ที่ไหนแล้วทำอะไรบ้างอ่ะ
ที่บึงสีไฟนะครับ แล้วก็ถ่ายคลิปนะครับให้เพื่อนๆเห็น
โปรตีน เขากำลังจะเข้มขวดกับ
ผมกำลัง ผมกินโยเกิร์ตนะครับโคตรอร่อยครับครับ
โปรตีน
เฮ้ย
ขนาด
เฮ้ยเหมือนฝนจะตกเลย
เออว่ะ
ใส่แล้ว
เชี่ย
ใส่
ที่หาแล้ว
เหมือนฝนจะตกเลย
ไปแล้ว
แล้วต้องไปทำการเช่าจักรยานกัน
เดี๋ยวไปเจอกันที่บึงสีไฟนะครับผม
ตอนนี้ก็ กำลังปั่นจักรยานที่บึงสีไฟนะครับผมก็ฮะ ข้างหน้านะฮะไกลๆก็เห็น ฟอนกับเทนแล้วก็แคมป์นะครับผมตอนนี้ กำลังจะปั่นเล่นนะฮะ อากาศก็ดีครับแดด แดดออกไม่เยอะนะครับ
โอ้
ตอนนี้เราก็
เราเรากำลังจะไปเนินนะครับผม
ตอนนี้เราถึงเป็นที่เรียบร้อย
จะถึงที่จุดหมายละ ยังไม่ถึงแต่จะถึงดูครับดู
เราพักกันก่อนนะครับ
อยู่ตรงนู้น
เราจะ
ประมาณ
นี่นะตอนนี้เราพักกินน้ำกันก่อน
ไปหอยเหรอ
เออ ตอนนี้นะครับเหมือนจะถึงแล้วนะเดี๋ยวมาดูกันว่าใช่หรือเปล่านะ น่าจะใช่นะนี่ครับถึงแล้วดูครับผม นี่ เป็นไรอ่ะ เป็นไรสนุกปะ โคตรเสียวเทนบอก หรือหาย
ไอ้ตรงเหินอ่ะ
ไง
เออ
นั่นนะแคมป์นะครับผม นี่
เหี้ยยังเสียวอ่ะ
มันปะ
จักรยานแม่งโหลดต่ำจัดอ่ะพี่เต๋โอ้
ดูดิเขาเล่นอย่างตึงอ่ะ โคตรโหด เฮ้ย เอาครับแคมป์แข่งกันนะโอ้โหบอกความรู้สึกในการเล่นเนินหน่อยครับคุณรู้สึกไงครับ
จักรยานผมมันโหลดต่ำไงถ้าขึ้นเนินสูงๆนี่แบบอาจจะล้มได้อะ
นี่มันนะมันนะ
มันมากครับเดี๋ยว
นี่
เดี๋ยวจะถ่ายวิดีโอผมไป
เออ อะไรแคมป์นะผม แคมป์ดีๆเดี๋ยวไปชนเขา <laughs>
เด็กที่ห่าว คนนี่
เป็นไงความรู้สึกมันไหม
นั่นนะ
มัน เป็นไงบ้างเทนความรู้สึกโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เธอโผล่มาจากไหนฉันก็ไม่รู้แต่เธอทำให้ใจฉันมันหวานมันไหว
ได้คอนเทนต์เลยนะครับ เป็นไงหายเจ็บยัง
ยัง
<laughs> เออยังปั่น
เอาแล้วแคมอ่ะ
ปั่นกลับได้นะแคมป์ไปไหนไม่รู้
เอาแคมดูแคม ไปต่อ
แคมป์จีบสาวหรือเปล่าครับ
ไปต่อครับผมอะ
ไปแล้วเหรอ
แต่เทนจะไปไหมไป
นี่นะครับผมก็เป็น อีกที่หนึ่งนะโหดูดิ จุดออกตัวนะยังสูงเลย เมื่อกี้ปอนขึ้นแล้วลื่นล้มนะไม่ได้ถ่าย คอนเทนต์คอนเทนต์อีกแล้ว นี่ฮะดู กว้างมาก ดูข้างบนนะโห โคตรสูงนะเดี๋ยวพาไปดูข้างหลังนะไป ดูยังพวกผม เฮ้ย มันก็ดีอะตรงเนี้ย นี่
พี่น้ำอ่ะ
เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง
เหนื่อย
เหนื่อย
ยังไม่จุกเท่าไหร่
ตอนนี้กลับบ้านแล้วตอนมืดแล้วฝนลงเม็ดอยู่อะตรงนู้นอะ ตรงนู้นอะมืดเลย
ใกล้จะลงเม็ดแล้ว
ลงเม็ดแล้ว
เป็นไงครับคนล้ม
อุ้ย
นิดหน่อยนิดหน่อย
อุ้ย
นิดหน่อย
เป็นไงครับ
ต่อหน้าต่อตาผมเลยนะ
สนุก เจอกันใหม่คลิปหน้า
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ